ลูกเรียนจนจบปริญญาแต่พอมีงานทำไม่เคยกลับมาเลี้ยงดูพ่อแม่เลยขอเงินก็ไม่ให้ต้องปล่อยวางไหมคะ ใช่จ้าต้องปล่อยวาง เราควรดูแลตัวเองนะไม่ควรไปพึ่งพาอาศัยคนอื่น ลูกทำหน้าที่กับเราเขาจะทำหน้าที่หรือไม่ทำหน้าที่เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา เราในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่เราทำหน้าที่ของเราในฐานะของความเป็นพ่อเป็นแม่ เราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องว่าเราทำหน้าที่นี้เขาต้องตอบแทนหน้าที่เรา ถ้าเราทำแบบนี้แสดงว่าเราเลี้ยงลูกโดยหวังผล เราจะได้แต่ผลแต่ไม่มีอานิสงส์ในการเลี้ยงลูก การเลี้ยงลูกอย่าไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืน ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่คุณส่งลูกเรียนจบอย่างงู้นอย่างนี้ขอเงินก็ไม่ให้นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่กลับมาดูแลแสดงว่าเราทำหวังผล อย่าหวังผล เพราะอะไรเพราะถ้าหวังผลมันจะผิดหวังไงเวลามันไม่ให้เวลามันไม่ทำตอบแทน การทำหน้าที่เราทำหน้าที่ของเราไปตามเหตุตามปัจจัยโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมา เขาจะตอบแทนหรือไม่ตอบแทนนั่นเป็นความกตัญญูกตเวทีของเขา เขาจะมีความกตัญญูก็เป็นโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญของเรามาที่เราทำมาอย่างดีจนลูกกลับมาตอบแทนบุญคุณเรา ถ้าเขาไม่กลับมาตอบแทนบุญคุณเราไปเรียกร้องอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ หน้าที่ แต่ลูกก็มีหน้าที่ของความเป็นลูก จะไปเรียกร้องเอาอะไรจากพ่อแม่ก็ไม่ได้ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองต้องมีความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ของตนไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไร พ่อแม่ทำกับลูกแบบไหนลูกก็ต้องยอมรับจากสิ่งที่พ่อแม่ทำให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคแค่ไหนก็ต้องเอาแค่นั้นตามเหตุตามปัจจัยที่พ่อแม่สามารถดูแลลูกได้ตามฐานะ ลูกต้องทำฐานะของลูกพ่อแม่ต้องทำฐานะของพ่อแม่ ตรงกลางเรียกว่ากตัญญู ตรงกลางของลูกเรียกว่ากตัญญูตรงกลางของพ่อแม่เรียกว่าพรหมวิหารสี่ ตรงกลางของพ่อแม่เรียกว่าพรหมวิหารสี่คืออะไรพ่อแม่ทำหน้าที่ด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่คือหน้าที่ของความเป็นพ่อแม่ แต่หน้าที่ของลูกตรงกลางของลูกคืออะไรตรงกลางของลูกเรียกว่ากตัญญูกตเวทิตา ทำหน้าที่ของตนด้วยความกตัญญูกตเวที นี่คือการทำหน้าที่ในฐานะความเป็นแม่เป็นพ่อและความเป็นหน้าที่ต่อความเป็นลูก ต้องทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน แต่ใครจะไม่ทำหน้าที่ของใครเราไปเรียกร้องจากเขาไม่ได้เพราะเรามีหน้าที่ของเรา ถ้าเราไม่อยากมีหน้าที่เราต้องไม่มีลูก ถ้าลูกไม่อยากมีหน้าที่ต่อพ่อแม่มึงอย่าเป็นลูก นั่นเรียกว่าหน้าที่ ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องซึ่งกันและกัน เรียกร้องไม่ได้ลูกก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิ์จากพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องจากลูกแต่แต่ละคนต้องรับผิดชอบในฐานะหน้าที่ของตน เพราะตัวเองเป็นคนสร้างเหตุปัจจัยนั้นขึ้นมาด้วยตนเอง เรียกร้องใครอ่ะ มันเรียกร้องใครไม่ได้เพราะทุกคนมันเดินตามเหตุตามปัจจัยมันไม่มีเขาไม่มีใครเราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องว่าเราช่วยเหลือตรงนั้นส่งลูกตรงนี้ให้เงินตั้งมากมาให้ความรักความอุ่นนั่นมันเป็นหน้าที่ คนในสังคมเด็กวัยรุ่นใหม่เข้าใจคำว่าหน้าที่แต่ไม่เข้าใจโดยบริบทของคำว่าหน้าที่ต้องประกอบด้วยอะไร ลูกบอกว่าไม่เคยเรียกร้องหน้าที่พ่อเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ต้องเลี้ยงลูกแต่ลูก